ที่เราสวดเมื่อสักครู่เนี่ยนะ มีประโยชน์หนึ่งสำคัญมากนะ เมื่อใดเราลึกถึง คำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้าอยู่ เมื่อนั้นนะ ก็ให้เคารพพระธรรม เมื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่นะ ก็ต้องเคารพพระธรรม เคารพพระธรรมนี่ก็ไม่ใช่ว่าเคารพด้วยดอกไม้ธูปเทียน แต่ว่าเคารพด้วยการปฏิบัติ ปฏิบัตินี่ก็ต้องปฏิบัติให้ถูกนะ พอจะปฏิบัติถูกมันก็ได้ผลอย่างที่ต้องการ เช่น อยากจะ มีความสุขมีความเจริญนะ ก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียร แล้วก็ทำความดี มีความซื่อสัตย์สุจริตรู้จักประหยัดอดออม เก็บหอมรอมริบ นะอันนี้เรียกว่าปฏิบัติธรรมนะ ไม่ใช่ไปวิงวอนร้องขอ นะ อธิษฐานขอให้เทวดานะ บันดาลให้ร่ำรวยให้มีความสุขความเจริญ ชาวพุทธนี่เรา เป็นนักธรรมนะไม่ใช่นักขอ เป็นนักปฏิบัติไม่ใช่เป็นนักวิงวอน ถ้าขอหรือวิงวอนนั่นโน่นก็ต้องไปทำกับ เทวดาหรือว่าเทพเจ้า แต่ว่าเราชาวพุทธนี่เราก็ไม่ได้นับถือ นะ เทพเจ้านะ เรานับถือพระพุทธเจ้า และนับถือพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ไปวิงวอนร้องขอจากพระองค์ แต่ให้ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ แม้แต่พระพุทธเจ้านะก็ยังเคารพพระธรรมนะ สูง กว่าพระพุทธเจ้าก็คือพระธรรม นะ พระธรรมนี่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เพราะว่า เป็นกฎธรรมชาติ เราเคยได้ยินนะว่ากฎหมายเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะ กฎหมายศักดิ์สิทธิ์มันก็ไม่เท่ากับธรรมชาตินะศักดิ์สิทธิ์ เพราะกฎหมายนี่เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ยกเลิกได้ หรือว่าหลีกเลี่ยงได้นะ บางคนก็ หลีกเลี่ยงไม่ทำตามกฎหมาย เช่นไปขโมยไป ฆ่าคนก็ยังลอยนวล บางทีกฎหมายก็ไม่สามารถจะ ไปตามตัวมารับโทษได้ แต่ธรรมะไม่ใช่อย่างนั้นนะ ธรรมะนี่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเพราะว่า จะหนีจะหลีกเลี่ยงจะบ่ายเบี่ยงก็ไม่ได้ เช่น อยากมีความสุขความเจริญแต่ว่าไม่ปฏิบัติธรรมไปทำชั่ว มันก็ไม่มีทางที่จะสุขไม่มีทางที่จะเจริญได้ อาจจะมีเงินมีทองแต่ว่าไม่มีความสุขใจ นะไม่มีความสุขใจ มีความเดือดเนื้อร้อนใจ แล้วก็เจริญก็อาจจะเจริญประเดี๋ยวประดาว สุดท้ายมันก็ต้องวิบัติ นะ วิบัติทั้งในชาตินี้แล้วก็วิบัติในชาติหน้าวิบัติในชาติหน้าก็เช่น ไปอบายเนี่ย คนทำชั่วแล้วไปอบายนี่จะเรียกว่าเจริญได้ยังไงถึงแม้ว่า ตอนนี้ร่ำรวยนะ อันนั้นเนี่ยมันต้องดูไปยาวๆนะดูไปยาวๆว่าสุดท้ายเนี่ย ยังมีความสุขความเจริญไหม ที่จริงยาวเนี่ยนะมันต้องยาวไปถึงชาติหน้าเลยนะไปถึงภพหน้าเลยเนี่ย ก็คือว่า อาจจะสุข ประเดี๋ยวประดาว อาจจะเจริญชั่วคราวเสร็จแล้วก็ทุกข์ ต้องเดือดร้อน เพราะถูกลงโทษถูกลงทัณฑ์ด้วยกฎหมาย ถ้านั้นไม่พอนะ วิบากกรรมมันก็จะตามไปลงโทษต่อ ไม่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้าก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ปฏิบัติตามพระธรรมนี่ มันก็ไม่สุขไม่เจริญนะ มันหลีกเลี่ยงบ่ายเบี่ยงนะ พระธรรมไม่ได้ พระธรรมนี่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้ผลดีนะอยากจะได้สิ่งดีๆนะกับชีวิตเช่นสุขภาพดี มีงานที่มั่นคง นะ มีความสุข มีความเย็นใจนะมันต้องลงมือทำ ไม่ใช่วิงวอนร้องขอ ไอ้การลงมือทำหรือเรียกว่ากรรมเนี่ยมันจะว่าไปมันก็ศักดิ์สิทธิ์นะ มันศักดิ์สิทธิ์ก็คือถ้าทำถูกทำดีเนี่ยมันได้ผลดีแน่นอน ถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลาบ้างนะ แต่ผลดีมันต้องเกิดขึ้น แม้แต่บางครั้งเนี่ยนะ มีการทำนายว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าทำความเพียร มันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ คนไทยเราเนี่ย เราไม่ค่อยเชื่อกรรมลิขิตเท่าไหร่นะ เราเชื่อพรหมลิขิตนะ หรือว่าเทพลิขิตนะ แต่เทพลิขิตพรหมลิขิตนี่มันก็สู้กรรมลิขิตไม่ได้นะ มันมีเรื่องเล่านะในพระไตรปิฎกนะ มีพระราชาสองเมืองเนี่ยทำศึกสงครามกัน องค์แรกเนี่ยนะ ก็มี ปุโรหิตนะ ปุโรหิต นี่ก็คล้าย ดาบสนะ ติดต่อกับพระอินทร์ได้ พระราชาก็ไปถามปุโรหิตว่าอ้าวไหนช่วย ไป ถามพระอินทร์หน่อยว่า สงครามครั้งนี้นะฉันจะชนะไหม นะปุโรหิตก็ คงจะนั่งทางในนะ ติดต่อพระอินทร์ได้ พระอินทร์บอกว่าชนะแน่นะ ปุโรหิตก็เลยมาบอกพระราชา พระราชาพอรู้ว่าชนะแน่ก็เลย ไม่กระตือรือร้นนะ ไม่ ทำความเพียรไม่วางแผน เท่าไหร่เพราะรู้ว่าเนี่ย ถ้าพระอินทร์บอกว่าชนะแน่คือชนะนะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะพระอินทร์เนี่ยรู้อนาคตนะสามารถที่ยังเห็นอนาคตได้ว่าชนะแน่ ก็เมื่อชนะแน่ก็เลยไม่ค่อยได้ ตะเตรียม ทหารหรือว่ารีพลเท่าไหร่ พระราชาแห่งเมืองหนึ่งเนี่ยนะ ก็มีปุโรหิตนะ ปุโรหิตก็มาบอกเหมือนกันนะว่า ศึกสงครามนี้ พระองค์แพ้นะ แต่ว่าพระราชา ของเมืองที่สองนี่นะ ก็ไม่เชื่อว่านะ มันจะมีพรหมลิขิตแบบนี้ ไม่เชื่อคำทำนายทายทัก ก็กลับนะฝึกฝนทหารตระเตรียมรีพลอย่างเต็มที่เลย นะมีการซ้อมนะมีการวางแผนมีการตระเตรียมอย่างดีทั้งเสบียงทั้ง อาวุธ พอทำสงครามก็จริงๆปรากฏว่า กษัตริย์ฝ่ายหลังเนี่ยที่พระอินทร์บอกว่าจะแพ้เนี่ยก็กลับชนะ กษัตริย์ที่พระอินทร์บอกว่าชนะ ก็แพ้นะ ฝ่ายแพ้นี่ก็ ตกใจผิดหวังโกรธแค้น ก็ไปต่อว่าปุโรหิตนะ ปุโรหิตก็ไป ต่อว่าพระอินทร์นะว่าทำไม นะบอกว่าจะชนะแต่ทำไมกลายเป็นแพ้ นะพระอินทร์ก็พูดเสียงอ่อยๆว่า ความเพียรของมนุษย์เนี่ยนะ เทวดาก็กีดขวางไม่ได้ เทวดาบอกว่าเนี่ย พระราชาองค์แรกชนะแน่นะแต่ว่าพระราชาองค์ที่สองเนี่ย มีความเพียรมากนะมีความขยัน นะความเพียรนี่มันก็ สามารถจะเอาชนะนะ คำทำนายนะของเทวดา หรือ เอาชนะ เทพลิขิตพรหมลิขิตได้นะ เนี่ยนะชาวพุทธเราต้องเชื่อนะเชื่อเรื่องกรรม กรรมในที่นี้ไม่ใช่วิบากกรรมนะแต่หมายถึงกรรมคือการกระทำของเจ้าของนี่แหละ ถ้าเจ้าของ ทำความดีขยันหมั่นเพียรนี่ มันก็เอาชนะคำทำนายได้นะ สมัยก่อนเนี่ยคำทำนายเนี่ย นะ มาจากเทวดานะ สมัยนี้ก็มีคำทำนายนะแต่ ไม่ได้มาจากเทวดาแล้ว มาจากวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์นี่ทำนาย ทายทักได้แม่นมากนะ เช่น ก็ทำนายล่วงหน้าเป็นปีนะว่าจะมีสุริยุปราคาที่ประเทศอเมริกาเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ทำนายถูกนะเป๊ะเลยนะเป็นนาทีเลยนะ ทำนายว่าจะเกิดวันไหนเวลาใดเนี่ย ชั่วโมงนาที ก็ตรงเป๊ะเลย เดี๋ยวนี้เนี่ยนะวิทยาศาสตร์มันทำนายได้หลายอย่างนะ ทำนายเด็กในท้องนะเด็กในท้องเขาก็ตรวจมาทำนายว่า คลอดออกมาจะมีสุขภาพเป็นอย่างไร นะบางทีก็ทำนายว่าคลอดออกมาแล้วนี่จะสมองพิการนะก็มีนะ ก็มี ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย มีท้องนะ แล้วก็ไปให้หมอตรวจหมอก็ไปตรวจน้ำคร่ำ ตรวจหลายอย่าง แล้วหมอก็มารายงานว่า ลูกในท้องนี่ถ้าคลอดออกมานี่นะจะพิการจะ สมองพิการนะ จะอยู่ลำบาก เขาเสนอให้ทำแท้งนะ ตอนนั้นเด็กก็ยัง มัน ก็เป็นตัวแล้วนะมี สมองมีอะไรแล้วนะก็คงจะสัก 4-5 เดือนหรือ 3-4 เดือนนี่แหละนะแต่ว่า กฎหมายเขาอนุญาตทำแท้งได้ถ้าเกิดว่า มีปัญหาแบบนี้ ตัวลูกสาวตัวผู้หญิงเนี่ยนะก็ไปปรึกษากับแม่นะ ทำยังไงดี แม่ก็บอกว่า ถ้าหากว่า หลานคลอดออกมา แล้วจะต้องสมองพิการ ยาย ก็พร้อมจะดูแล นะดูแลเต็มที่เลย ยายก็บอกว่าเนี่ยนะถ้ากรรมของเด็กนะ มันเกิดมาจะกลายเป็นเด็กพิการยายก็พร้อมที่จะดูแล ไม่ต้องทำแท้ง นะแต่ว่าก็แนะนำให้ลูกสาวเนี่ย นะทำความดีสร้างบุญสร้างกุศล เกิดวันพุธก็พอถึงวันพุธก็ทำบุญทำกุศลสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ นะ แล้วก็เว้นการทำชั่วนะรักษาศีลให้ดี ตลอดนะไม่ใช่เฉพาะวันที่เป็นวันคล้ายวันเกิดอย่างเดียวแต่ให้ทำตลอด สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธินะทำบุญทำกุศลเยอะๆรักษาใจให้ดี ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าลูกจะออกมาพิการนะ เราแม่ลูกก็จะช่วยกันดูแล บอกว่าพอคลอดออกมานี่เด็กปกตินะ เด็กปกติ อันนี้ก็เรียกว่า กรรมนะกรรมคือความ การกระทำคือความเพียร เพียรทำดีเพียรทำกุศลนี่ มันก็เปลี่ยนคำทำนายได้นะ สมัยนี้คำทำนายเนี่ย มันมาจากวิทยาศาสตร์อย่างที่บอก แต่ว่า มันก็ยังแพ้กรรมนะคือความดี อันนี้ก็เป็นเรื่องที่นะเรานะชาวพุทธเนี่ย อย่าไปเชื่อคำทำนายทายทักมาก นะ ฟังเอาไว้ก็ดีนะเพื่อเป็นเครื่องกระตุ้นให้ทำความเพียรเยอะๆมันมีประโยชน์ตรงนี้เหมือนกันนะคำทำนายเนี่ย แต่มีประโยชน์ในแง่ที่ว่าเอามาเป็นเครื่องกระตุ้นให้เรานะ ไม่นิ่งนอนใจ อย่างกษัตริย์องค์แรกเนี่ยนะฟังคำทำนายแล้วก็เลยฉันชนะแน่ก็เลยงอมืองอเท้า ส่วน พระราชาที่สองเนี่ยพอได้ฟังคำทำนายแล้ว ไม่เชื่อนะกลับทำความเพียรมากขึ้นกลับตะเตรียมมากขึ้น สมัยนี้วิทยาศาสตร์ก็ทำนายได้เก่งนะแต่ว่ามันก็ ไม่ใช่ว่าแน่นอนเสมอไปอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้น 100% มันก็เปลี่ยนแปลงได้ แม่ของเด็กแล้วก็ ยายของเด็กนะ ฟังคำทำนายของหมอแล้วก็ ไม่ใช่ไม่เชื่อนะแต่ว่า ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ ก็ กลับเป็นตัวเร่งให้ ทำความดีทำบุญทำกุศลรักษาศีลนะ นี่เราต้องทำแบบนี้ กรรมเนี่ยการกระทำนี่มันสำคัญนะ ไม่ว่าเขาจะทำนายข้างหน้าเป็นอย่างไรหรือแม้กระทั่งว่า อดีตความเป็นมาเนี่ยเป็นอย่างไร นะ มันก็สู้กรรมในปัจจุบันไม่ได้ คนบางคนเนี่ยนะ อดีตไม่ค่อยดีเท่าไหร่เช่นยากจน นะ หรือว่า อาจจะทำตัว เหลวแหลก เพราะว่าสิ่งแวดล้อมไม่ดี บางคนนี่ติดยา นะ ติดคุกนะทั้งที่อายุ ยังไม่ถึง20เลยเนี่ยเวียนเข้าเวียนออก นะ สถานกักกันเยาวชน พอติดยาไปลักขโมย บางทีก็ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ สัมสอนมีเพศสัมพันธ์ไม่เลือก แต่ว่าถ้าเกิดตั้งตัวใหม่นะ ตั้งตัวใหม่ทำความเพียร ก็สามารถจะประสบความสุขความเจริญได้ อย่างมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะ ตั้งแต่เล็กจนโตอายุ17เนี่ย ชีวิตนี่ย่ำแย่มากเพราะพ่อแม่เนี่ยติดเหล้าติดยา เล่นการพนัน ขายยาพ่อขายยาแม่ขายตัว นะเด็กก็เลย ขาดความอบอุ่นขาดความรัก แล้วก็ติดนิสัยไม่ดีจากพ่อแม่มานะ พอ อายุสัก12 13ก็เล่นยาบ้าง นะ หนังสือก็ไม่เรียน คบเพื่อนไม่ดี เป็นผู้หญิงก็ไม่รู้จักรักษาเนื้อรักษาตัว ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะ ชีวิตมันจะเจริญได้อย่างไร แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยนะ เห็นแม่เห็นพ่อเนี่ยตายแบบน่าอนาถมาก เกิดได้คิดว่าเนี่ย ฉันจะตายแบบพ่อแบบแม่อย่างนี้เลย มันต้องกลัวเราก็ทั้งได้สติเรียกว่าตาสว่างเลย นะความกลัวไม่อยากจะเป็นอย่างพ่ออย่างแม่หรืออย่างหลายๆคนที่เคยเห็น นะชีวิตมัน ย่ำแย่มากเนี่ยก็เลยอยากจะ หลุดพ้นจากวังวนนี้ ก็เลย เกิดความตั้งใจอยากจะเรียนหนังสือ ไม่เคยเรียนมาเลยนะหนังสือ อ่านก็ไม่คล่องเขียนก็ไม่ค่อยได้ แต่วัยเนี่ยนะอายุ17เนี่ยมันถ้าจะเข้าเรียนก็ต้อง มันก็เป็นเรื่องยากนะ แต่ก็อุตส่าห์ขยันเรียนนะ ขยันเรียน คนหนึ่งใช้เวลา4ปีตัวเองใช้เวลาแค่2ปีทั้งที่ต้นทุนเนี่ยติดลบ อดีตก็ไม่ดีนะในต้นทุนต่ำนะต้นทุนติดลบ ก็คือว่าไม่มีวิชาความรู้ แถมไม่มีบ้านอยู่นะต้องไปนอนบ้านคนนั้นคนนี้ บางทีก็แอบนอนในโรงเรียน เด็กที่ไม่มี ที่หลับที่นอนเนี่ย มันจะเรียนหนังสือดีได้ยังไง แต่ว่าเขาก็เพียรนะ เพียรจนกระทั่ง สามารถจะเรียนจบได้อย่างที่เรียกว่า ใครๆก็แปลกใจ ทำได้ยังไง เด็กที่ ไม่เอาไหนมาเลยนะ แต่ว่าแถมไม่มีตัวช่วยด้วยนะ บ้านก็ไม่มี พ่อแม่ก็ไม่มี หนังสือหนังหาก็ต้องไปหยิบยืมคนอื่นเขา ปากกาดินสอ ก็หายากนะ อยากจะได้เงินก็ต้องไปรับจ้างทำงาน เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย นะแต่โชคดีได้ครูดีนะครูก็ตุ้นทำให้เกิดกำลังใจครูเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจทำให้เกิดความเพียร พอเพียรปุ๊บนี่โอมัน สามารถจะเรียนจบได้แบบที่เรียกว่า คนทั่วๆไปนี่ทำไม่ได้ แถมยังสามารถจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยมีชื่อในอเมริกานะมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด จากเด็กไร้บ้านเนี่ยจากคนไร้บ้านนะกลายเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดโอ้คนก็ตื่นเต้นมาก ตอนนี้ชีวิตของเธอก็กลายเป็นคนที่ มีชีวิตการงานที่มั่นคงนะ ชีวิตนี่เปลี่ยนแปลงไปเลย อันนี้เพราะอะไรนะไม่ใช่เพราะโชคนะ โชคอาจจะมีส่วนบ้างแต่เป็นเพราะความเพียร อดีตเป็นยังไงนะ ไม่สำคัญเท่ากับความเพียรในปัจจุบันนะ อดีตในที่นี้เนี่ยไม่ใช่อดีตในชาตินี้นะ แม้แต่อดีตในชาติที่แล้วเนี่ยนะมันจะเป็นยังไงไม่สำคัญ นะ อดีตในชาติที่แล้วสมมตินะว่ามันมีเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เจ็บทำให้ป่วยทำให้พิการแต่ถ้าขยันสักอย่างนะมีความเพียรสักอย่างนะ อดีตนะมันก็ ทำอะไรไม่ได้ที่เคยสำเร็จเทเมาติดคุกติดตารางยังไงนั่นเป็นอดีตเริ่มต้นใหม่เนี่ยชีวิตมันก็ดีขึ้นได้นะ หรือแม้แต่พิการเนี่ย จะพิการเพราะว่า อดีตนะกรรมในอดีตหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่าความบังเอิญ นะแม่อาจจะกิน ยาที่มันผิดขนานทำให้ลูกสมองพิการตั้งแต่อยู่ในท้อง ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะสมองพิการ แต่แม่ก็ให้เกิดมา พูดไม่ได้ เดินก็ไม่ได้ต้องใช้รถเข็น นะเสียเปรียบคนเยอะมากเลยนะพูดไม่ได้สมองพิการ ที่จริงมันก็พิการเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับการพูดและการ เดินเหินนะแต่ว่าอย่างอื่นดีปกติ เธอก็สามารถที่จะเรียนนะจนกระทั่ง จบเป็นด็อกเตอร์ได้ปริญญาเอก ในมหาวิทยาลัยที่ประเทศอเมริกา มหาวิทยาลัย แคลิฟอร์เนียนะ UCLA จบปริญญาเอกใช่ไหม ทั้งที่ต้นทุนเนี่ยต่ำนะแต่ว่าติดลบก็ไม่เชิงแต่ต้นทุนน้อยเพราะว่าพิการ แต่ว่าก็สามารถจะ เรียนได้ดีแล้วก็ชีวิตก็มีความก้าวหน้ามั่นคง นี่เพราะอะไรเพราะความเพียร นะมีความเพียรมาก ไม่ท้อถอย คนหลายคนนี่เขาต้นทุนเขาต่ำนะ เช่นพิการเนี่ยนะ บางคนก็ มีแค่ตัวกับหัวแขนไม่มีขาไม่มี แต่เขาก็สามารถจะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ พึ่งตัวเองได้ทุกอย่าง กินข้าวก็กินได้เอง ทั้งที่ไม่มีแขนนะ แต่งตัวใส่เสื้อผ้าก็ใส่ได้เองทำเองได้ แล้วก็เรียนหนังสือเองจนจบนะ เป็นครูนะเป็นนักหนังสือพิมพ์ แล้วก็มีความสุขด้วย เขาบอกเนี่ย ผมเกิดมาพิการแต่มีความสุขและสนุกทุกวันนะ พิการนะแต่ว่ามีความสุขและสนุกทุกวัน ถ้าพวกเราเนี่ยนะ มีครบนะ มีความสุขและสนุกทุกวันบ่ นี่เพราะอะไรนะเพราะว่า ความเพียรเพราะกรรมคือการกระทำ นะสามารถจะ ดูแลรักษาใจใช้ชีวิต ถูกต้องนะ ถ้ามันถูกต้องตามธรรมนะ ก็เจริญ คนเราเนี่ยนะ จะดีหรือชั่วเนี่ยนะจะเจริญหรือ ตกต่ำเนี่ยมันอยู่ที่การกระทำมากเลยมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามีอะไรมาก่อน อันนี้คล้ายๆกับแม่ครัวนะ แม่ครัวเนี่ยบางคนเนี่ย เครื่องครัวก็น้อย เครื่องครัวก็น้อย นะวัตถุดิบก็ มีไม่มาก แต่ปรุงอาหารอร่อย นะ ปรุงอาหารได้อร่อย แม่ครัวบางคนนี่โอ้ยเครื่องเยอะนะวัตถุดิบมากมาย แต่ว่าทำไมปรุงอาหารไม่อร่อย อยู่ที่ฝีมืออยู่ที่ความตั้งใจนะ แม่ครัวที่มีเครื่องครัวน้อยมีวัตถุดิบน้อยเขาก็ตั้งใจใช้ความคิดใช้ปัญญา เอาของไม่กี่อย่างมาทำให้อร่อยได้นะ นี่เรียกว่าต้นทุนน้อยต้นทุนต่ำนะแต่ว่า ผลงานดีนะเพราะใช้ความเพียร หลายคนนี่ต้นทุนเยอะนะ มีตัวช่วยมากแต่ว่าไม่ได้ใช้ความเพียรมาก ผลงานก็ไม่ดีอาหารก็ไม่อร่อย แม่ครัวที่เก่งนี่นะแม้ของก็จะได้น้อยนะเขาไม่มัวแต่บ่นนะโอ้ยทำไมฉันได้ของมันน้อยแบบนี้ฉันจะสู้เขาได้ยังไง คนเก่งเขาไม่บ่นนะ พอบ่นแล้วมันเสียเวลาบ่นแล้วทุกข์เขาจะตั้งหน้าตาดูว่า จะเอาของที่มีน้อยๆนี่มาทำให้มันดีได้อย่างไร คนที่พิการนะคนที่เจ็บคนที่ป่วยเนี่ยนะ เขาไม่มามัวบ่นนะถ้าเป็นคนฉลาดก็จะไม่มาบ่นว่าทำไมฉันเกิดมาพิการทำไม ฉันเกิดมา ป่วยนั่นป่วยนี่นะ ทำกรรมอะไรมาเนี่ยไม่มาเสียเวลาทำไม่มาเสียเวลาบ่นนะ แต่เขาจะทำความเพียร ตั้งหน้าตาทำความเพียรทำทั้งความดีทั้งศึกษาวิชาความรู้ เพียรทั้งทางโลกเพียรทั้งทางธรรมเนี่ย ก็จะประสบความเจริญนะ มีความสุขได้นะ อันนี้แหละนะ พุทธศาสนาเนี่ยจึงเน้นเรื่องความเพียรมาก บุคคลล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรนะอันนี้พระเจ้าตรัสเอาไว้ ถ้าเป็นชาวพุทธเนี่ยต้องเชื่อกรรมนะเชื่อกรรมคือเชื่อการกระทำ และการกระทำที่สำคัญก็คือความเพียรพยายาม นะ ไม่กลัวคำทำนายทายทักนะ แล้วก็ไม่ไปสนใจ ไม่ไปกุ้มอกกุ้มใจกับอดีตที่ผ่านมา คำทำนายทายทักเรื่องอนาคตนะมันยังไม่สำคัญเท่ากับปัจจุบัน อดีตมันก็ผ่านไปแล้วนะมันไม่สำคัญเท่ากับปัจจุบัน ชาวพุทธเราจะในเรื่องปัจจุบันนะ ทำความดีทำความเพียรตรงปัจจุบันนี่แหละ แล้วมันจะสร้างอนาคตที่ดีได้ แล้วอดีตนะ มันก็จะล่ามจิตล่ามใจเราต่อไปไม่ได้มันก็จะเป็นอิสระจากอดีตได้ เอาแล้วนะพอสมควรแล้ว
สาธุ